วันพุธที่ 8 ตุลาคม 2568 เวลา 09.00 นาฬิกา ณ ห้องรับรองพิเศษ 207 ชั้น 2 อาคารรัฐสภา คณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจ การเงิน และการคลังวุฒิสภา นำโดยนางสาวชญานันท์ ติยะตระการชัย เลขานุการคณะกรรมาธิการ และนายพลวัต ตันศิริ โฆษกคณะกรรมาธิการ ให้การต้อนรับ Miss Amanda Poon, First Secretary และ Miss Pasita Singha, Research officer เลขานุการของสถานทูตสิงคโปร์ เพื่อเดินทางมาเข้าเยี่ยมคารวะ พบปะสนทนา และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจไทย การหารือในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้แทนสถานทูตสิงคโปร์ได้เรียนรู้และทำความเข้าใจระบบการทำงานของคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจ การเงิน และการคลังวุฒิสภา ตลอดจนบทบาทและเป้าหมายการดำเนินงาน พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศไทย โดยเฉพาะผลกระทบจากมาตรการภาษีของสหรัฐอเมริกา หรือภาษีทรัมป์ที่ส่งผลต่อการส่งออก การค้าระหว่างประเทศ และการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างตลาดภายในประเทศ จากการเพิ่มขึ้นของสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ รวมทั้งเพื่อหารือแนวนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลไทยในปัจจุบัน อาทิ มาตรการสนับสนุนและช่วยเหลือผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ SME เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและความร่วมมือระหว่างประเทศในระดับภูมิภาคต่อไป